สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปเก่าเล่าเรื่องนะครับ คลิปนี้ก็เป็นเหตุการณ์นะครับที่ให้นักเรียนนะครับได้ฝึกนะครับในเรื่องการโจมตีในส่วนของโครงสร้างในส่วนของ จุดอ่อนต่างๆนะครับโดยใช้อาวุธหมัดเท้าเข่าศอกนะก่อนที่จะทำการ takedown พาไปลงสู่พื้นเพื่อเข้าสู่ ground fighting นะครับหรือจะปิดเกมในลักษณะของการยืนสู้นั่งสู้ก็ทำได้เช่นกันนะครับ ถ้าหากว่าไม่เคยฝึกในเรื่องของการโจมตีในลักษณะนี้นะครับเป็นเรื่องที่ยากมาก ที่เราจะเล่นงานได้อย่างแม่นยำตามจุดอ่อนต่างๆตามโครงสร้างต่างๆและที่สำคัญก็คือมันจะทำให้เรานะครับไม่กล้าเข้าใกล้ คู่ต่อสู้และ จะเป็นกังวลกับเรื่องของการปัดการหลบการหนีการฉากอยู่นั่นนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อให้เรามีความมั่นใจมีความ เข้าใจและกล้าที่จะเผชิญหน้านะครับตอบโต้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนจะต้องมีการฝึกให้มีความเข้าใจมีความแม่นยำและมีความหนักหน่วงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือส่วนหนึ่งของการฝึกนะครับที่เราจะต้องนะครับมีความจริงจังกับการฝึกแล้ว นะครับจะต้องเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือให้เพียงพอให้พร้อมนะครับเครื่องไม้เครื่องมือสำหรับในคลิปนี้นะครับก็คือหมัดเท้าเข่าศอกนะครับถ้าหากว่าอยู่ระยะไกลเราก็จะใช้ขาถ้าหากว่าเข้าระยะใกล้นะครับเราก็จะใช้แขนอย่างเช่นการชกอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับหรือการเข่าเป็นต้นแต่ถ้าหากว่าเราเข้าใกล้ในระยะประชิดเราก็จะใช้ศอกหรือใช้เข่าหรือทำการ takedown ในลักษณะของการทุ่มเพื่อที่จะลงไปสู่ ground fighting นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆหรืออาวุธต่างๆเหล่านี้เราต้องฝึกแยกต่างหากนะครับเตรียมมาให้พร้อมนะครับเพื่อ ให้เหมาะกับการใช้งานและนี่ก็คือส่วนหนึ่งของการฝึกนะครับที่เราจะต้องรู้จักแยกแยะว่า อาวุธชนิดไหนนะครับ ควรใช้กับระยะไหนนะครับจะใช้ปนกันเนี่ยไม่ได้นะครับถ้าเราใช้ปนกันเมื่อไหร่ประสิทธิภาพมันจะลดลงมันก็เหมือนกับการที่เราเอามีดเหลาดินสอไปตัดต้นไม้ใหญ่นั่นแหละอาจจะตัดได้ครับแต่ว่าเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับเพราะประสิทธิภาพวัตถุประสงค์การใช้งานมันต่างกันดังนั้นการต่อสู้ก็เหมือนกันนะครับเครื่องไม้เครื่องมือเราต้องฝึกแยกเตรียมมาให้พร้อมนะครับอยากจะชกเก่งอยากจะเตะเก่งอยากจะศอกเก่งเข่าเก่งอยากจะทุ่มอยากจะล็อก อยากจะทำอะไรให้มันเก่งต้องฝึกเตรียมไว้ให้ต่างหากและเมื่อเข้าสู่ขั้นตอนของการใช้นะครับก็ต้องรู้จักระยะนะครับระยะการใช้งานและนี่ส่วนหนึ่งของการฝึกนะครับเมื่อเรามีความแม่นยำเมื่อเรามีความเข้าใจเราก็โจมตีให้มันเหมาะสมนะครับ เงินเพียงแค่ไปออกอาวุธ สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปเมื่อกี้นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ และก็ถูกอกถูกใจ แต่ถ้าหากว่า รู้สึกประทับใจและเห็นว่าจะมีประโยชน์กับคนอื่นด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe หรือกดแชร์นะครับ และเพื่อ ที่เราจะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันนะครับ ในครั้งต่อไป ก็ฝากกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่ติดตามกันนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่ามีคำถามมีข้อสงสัยหรือความสนใจที่อยากจะให้ครูทำคลิปเรื่องอะไรเป็นพิเศษนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ หรือว่าสอบถามเข้ามาผ่านช่องทางต่างๆนะครับ ที่ช่องนักสู้ได้ให้ไว้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ